ต้องเห็นเลยว่ามันกัดลูกปลานะถ้าไปตีแบบ
ตัวที่น้าเต้ยได้ตัวนั้นก็โลแปดอะ โลแปด
ใหญ่แล้วนะ
อืม
แต่เราเห็นว่ามันกัดลูกปลาแล้วไงตีใส่ตีใส่ที่ไม้ บอยก็โดนไม่ได้
ดีอย่างนั้นนะ
เป็นฝูงเลย
อ๋อ
<laughs>
หลังเนินนี่แหละหลังต้นกงกลางมาทางนู้น
ไล่เหยื่อไปเรื่อย
บรรยากาศ
ๆอ่า
มันเหยียบหนักๆเนี่ยน้ำพัดออกซ้ายเลย
อืมอืมขึ้นเนี่ย
น้ำแรงกันนะ อืม
อ่ะดาวมาอย่างงี้ก่อน
ทำไม
เยี่ยวก่อน ขอเยี่ยว ไม่ไหว
บรรยากาศ
อืม
มันเข้ากาด
บรรยากาศ
นี่ไง
นี่ไง
โดนจนได้
โดนจนได้
ใหญ่
โอ้โห
ไว้ไว้ไว้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ด้วย ให้ ให้ดาวยืนแทนที่แป๊บเดียวอ่ะ
ปล่อยวิ่งไปปล่อยวิ่งไป ปล่อยวิ่งไปปล่อยวิ่งไปปล่อยวิ่งไปนะ
เออ
เอายาง
กระพงมายาง ปล่อยวิ่งไปปล่อยวิ่งไป
ปล่อยวิ่งไป
ปล่อยวิ่ง
ไปนู้นปะ
ไม่ต้องไม่ต้องรีบดึงไม่ต้องรีบล้าง
ไปวิ่งไป
ติดแน่นหรอวะ
ไม่ต้องรีบล้าง
ปลายางเดี๋ยวจะอยู่ระวังวิ่งเดียว
โอ้ให้
ระวังพลาดหน้าประตูหน้าพลาดหน้าประตูวิ่งถึงนู้น
อยู่ไหนแล้วนะ
ให้ดาวไปยืนแทนที่ไม้เดียวเองหาย
พลาดหน้าประตู ยกคันไว้ยกไว้ยกไว้ยกไว้
ได้เรื่องเลยยืนแทนที่
เรื่องเลย
แต่คราวนี้ทำหลุดอีกไม่พามาแล้วนะ
เฮ้ย
<laughs> ทำหลุดใหญ่ๆไปสองตัวแล้วนะเราอะ
สวิงเข้ามาป่ะ
สวิง อยู่ในรถ อยู่ในประตูรถเลย
อ้าว รถเปิดป่ะเนี่ย
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก รถไม่ได้ล็อก
ปล่อยให้มันตื้อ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 ไปงั้นแล้วดาวพัก
เออ เออ
ต้องรีบเหรอ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องอาด
เออไม่ต้องรีบอัดไม่ต้องรีบอัดรอสวิงด้วย รอสวิงด้วยไม่ต้องรีบอัด เออ ให้ไปยืนแทนที่ไม้เดียวเองได้เรื่องเลยว่ะ นี่ครับตอนแรกกัดผมก่อนกัดไม่ติดครับ
นี่ใส่เท่าไหร่อ่ะ
ยืน ยืนตียืนตื้ออีกประมาณสิบไม้ไม่กัดว่าจะไป
ใส่หนึ่งใช่ไหม
ฉี่ซะหน่อยให้นะยาวนะดาวมายืนแทนไม้เดียวเลย
ใส่ไม่เน่อะ
โดนเลย
ใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่ดี
โอ้เนี่ยใส่นี่
ตัวนี้อย่างน้อยมีเก้าว่ะ
เฮ้ย
จริง เฮ้ยไม่ถึงว่ะไม่ถึงว่ะ
พี่โถ
สี่อ่ะ
เออประมาณเออประมาณห้าหกว่ะ
พี่เพดู
ประมาณห้าหกว่ะ
โอ้โห
เฮ้ย อาจจะหกเจ็ด อาจจะหกเจ็ดตัวมันหนา
นี่น่าจะไม่ไหวแล้วใส่อะ
ตัวมันหนา อาจจะมีหกเจ็ดโล
เรื่อยนะ หนีไม่มีเหรอ
เออ มาแล้วมาแล้ว
เต้ยไปไหนอ่ะ
นี่ไงไปเอาสวิง โอ้ยระวังขาด โอ้ยระวังขาดระวังขาด ระวังขาด ระวังขาด จะหมดแรงแล้วมันโดดสามทีแล้วอะ น่าจะมีหกเจ็ด
เนื้อได้นะ
เออหกเจ็ดต้องมีเออ
มันออกไง
โอ้ย
หนาอยู่ตัวหนาอยู่มองจะมองที่แรกเหมือนไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ตัวหนาอยู่
คุณตาเตรียมเตรียม
กินดีป่าวะ
อ่าใหญ่แล้ว
ต้องมาฝั่งนี้อ่ะ
โอ้ยใหญ่แล้ว
อืม เจ็ดต้องมีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเข้าใต้ประตู
เว้ย เฮ้ยมีตอไม้ด้วยอย่าอย่าเพิ่งงัดนะอย่าเพิ่งงัดนะ นาเตอร์ต้องไปซ้อนข้างล่างแล้ว
เกี่ยวคาง
เดี๋ยวเองต้องถอยหลังนะเองไม่ต้องงัดนะเออแต่เองถอยหลังอ่ะถอยหลังอ่ะ
ให้มันวิ่งไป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 
อ่ะให้มันวิ่งไปก่อนให้มันวิ่งไปก่อนระวัง
ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
โดนข้างขาด พอพอมันจะยอมอ่ะเองถอยหลังแล้วฮะ
ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
ไปไหนแล้วเนี่ยนี่ไง
เฮ้ยมานี่แล้ว อ่าจะยอมแล้วจะยอมแล้ว
ยอมแล้ว
จะยอมแล้วขออีกนิดขออีกนิด
โอ้โห
อยากอยู่
ขออีกนิด
ให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไปให้มันวิ่งไป
อาจจะยอมแล้วยอมแล้วเออเดี๋ยวเองถอยหลังเลยระวัง
เออ
二十块钱一天，够了吗？
ตกเออ ยังอีกว่าแม่งมุดอีกอะ
这一条就，哦吼，ใหญ่มาก
โอ้โห ได้แล้วเย
เฮ้ย้เกิน
นึก
อะ
ต้องมีเจ็ดแปดโลเนี่ย
เออต้องเจ็ดขึ้นเจ็ดขึ้นอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ว่ะ
โอ้ย อ๋อ
ต้องมีเจ็ดแปดโล
ใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ
ใหญ่เหรอ
โอ้โห
แปด
ใหญ่
แปดเก้าแปดต้องมี
เต้ย โอ้ยเราเตะ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตั้งที
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่โอ้โหสวยมากเนี่ย
แปดต้องมี
ยกรู้เลยอ่ะ
เฮ้ยแปดต้องมี
ยกรู้เลยอ่ะ
ตัวนี้อย่างน้อยแปดต้องมี
โอ้ยกินลึกเลยพี่ปุ้ย
ลึกเลยว่ะโหถ้าถ้าเบรกแข็งนะขาดแน่นอน
ไม่เอาท้อง
ใหญ่ยกรู้เลยอ่ะ
ถ้าเบรกแข็งนะสายหน้าขาดแน่นอน
ต้องมีเจ็ดแปดโลอ่ะ
ครีม
หุย เผลอๆถึงเก้าเนี่ย
หัว
อะ
หนาตึ๊บเลยอ่ะ
แปดโลต้องมีแน่ๆตัวนี้เอาง่ายๆแปดโลต้องมีแน่
ปลาอะไรแก
มือ
ๆเดี๋ยวไปงุ้นไปถ่ายรูปตรงนู้น
ใหญ่อ่ะ
เออยกไป
这么大，这条，我靠，这条太大。
เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนู้น นี่นึกว่าทำหลุดอีกทำหลุดอีกคราวนี้คราวหน้าไม่ต้องมาแล้วนะ ทำตัวใหญ่หลุดไปสองทีแล้วนะเราอ่ะ
นี่แกสำเร็จแล้ว
ดีนะ โอ้โหให้ไปยืนให้ไปยืนแทนที่ไม้เดียวเลยอ่ะโอ้โห
ไอเดียวเลย
พกดวงมาจริงว่ะ
ลงมากัน
<laughs> เอาจนได้ครับ ดีแล้วดีแล้วมารอบที่สี่แล้ว
นึก
ต้องเอาเขามั่งละ อืม
หลุดไปแล้ววะ
คอมอะ เหมือนคอมเหมือนคอม อุ้ย จังหวะ สายคอมอยู่จังหวะปลาดูดพอดีเลย เอ้ายังอยู่
โอ้ย
อุ้ยยังอยู่ โอ้โห เออมันย้อน
อืม
จังหวะสายค่อมปลาดูดพอดีเลยไง โหยกินลึกมากเลยเนี่ยทางเงี้ย โอ้โหไปแล้ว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 
啊，刚刚就弹起来了，
ตัวนี้ไม่
两个人两个他在这里，
น่าจะเล็กกว่าของน้าดาว
เล็กเล็กกว่าเล็กกว่าเยอะเล็กกว่าเยอะ
ประมาณ สามโลมั้ง
เล็กกว่าของน้าดาวเยอะ หาเอ้ยหลอนจากทางงู้นจริงแม่ง ชอบหลุดด้วยไปทางงู้นที่ไรแม่งชอบหลุดด้วย
เฮ้ยพันตอป่ะน่ะ
เออว่ะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้ว โอ้ย โอ้ยก็เอาเรื่องอยู่
สี่โล
เกินเกินต้องมีห้าหกโลอ่ะ
อืม ไม่ไม่ถึงเนาะ น่าจะน่าจะสี่
สี่โล สี่โลว่าได้แน่ๆสี่โลมีแน่ๆ
ผมว่าเกิน เกินสี่ เฮ้ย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 
โอ้ ย ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
น้ำมันแรงตามนะ
เอาน้ำไปเหรอ มาเหรอ
รอบไปเลยวิ่งวิ่ง
น้ำมันแรง
ปล่อยไปเลยเปิดเปิด
มานี่เหรอ
อืม
เปิดรอบไปแล้วปล่อยมันวิ่งไปกินลึกไม่หลุดหรอก
อืม ลึกมากอะตัวนี้บอกเลย
เดี๋ยวจะผมตรงนี้
มันย้อนด้วยอะ
ตึงตึงไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปทางนู้นเลย
เดี๋ยว
ไปไหน
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนอ่ะ
ทางนู้นเลยไป
ถ้าถ้าอาดปุ๊บเดี๋ยวมันจะวิ่งออกขวาอยู่ไงเดี๋ยวมันจะวิ่งออกขวาอยู่
มันไปไหนอ่ะ
เอาเนี่ยปล่อยให้มันนั่นไปก่อน
อ๋อไปนู้นเดี๋ยวก็ไปนู้นอีก
จูงไปเรื่อยๆ
ถ้ารีบอาดปุ๊บเดี๋ยวมันออกขวาอีก
ไปนู่นอีกเหรอ
เออให้มันไปทางนู้นไง ทางนี้มันมีประตูนี่ไง
มันตักได้เยอะ
ถอนอาจารย์ ถอนยากกระหลิ่งสูง
<laughs>
สวิงสั้น ผมไม่ผมไม่ลงน้ำอ่ะ ไม่มีเสื้อเปลี่ยนนะวันนี้
หูยไม่ลึกว่าเฮียมินว่า
ไป ฮะ อืม
มินว่าไม่ได้ลึกนะ
ฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ติดลึกนะ
หน่อยเดียวเองเหรอ
มินเลยอะ ปลายเลยอะ
เฮ้ยแต่จูงแล้ว สะบัดหัวไม่ออกแล้ว
จะจูงมาก็เข้าเหรอ
จูงแล้ว ตามแล้วตามแล้ว
นึกว่าวัดไม่ติดแล้วนะน่ะแม่งย้อน
จะดูจะได้อะ
ยังจะได้อะ
แต่จะไม่จบอย่าพูดอย่าพูด
อ่าฮะ
ยังไม่ได้เลยเนี่ย
ยังไม่ได้พูดแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โหกระโดด
โอ้โหเหยื่อกระเด็นเลยว่ะ
สีอะไรเนี่ย
สีเขียวดำ
นี่
อุ้ยสี่โลขึ้นตัวนี้สี่โลขึ้น
มีห้าเหรอ
ต้องมีห้า
เออ
โหนสิ
แต่ผู้ใหญ่ฝ่ายเยอะ
โอ้ไม่ ยิ่งไก่ยิ่งใหญ่นะพวกกันดูดูอยู่ที่
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยเย้
ไก่ไก่ที่ ไก่ที่ว่าไม่เท่า
ไปไปนู่นเลย
เออ
ไหร่นะตอนนี้ถึงถึงที่นี่แล้ว
ไปไปไปตรงนู้นเลยตรงหญ้า
ฮึบ
อุ้ยใหญ่แล้วว่า
ฮึบ
เฮ้ยเหี้ยกระโดด
แต่มันติดตอนเหนียวอ่ะติดตรงเหนียว
อุ้ยติดอย่างนี้ไม่หลุดร้อน
ติดตรงเหนียว
ถึงหัวแล้วว่าอยู่ไกลก็คิดว่าเล็กใช่ไหม
ไปตรงนู้นนี่อาจารย์
อืมไป ติดตรงเหนียวเฮ้ย
远的时候看着小，走近了好大哦，ใหญ่แล้วอ่ะ
มีมีห้าได้มั้งเนี่ยเออ
ห้าห้าหกก็เนี่ยโอ้โหยกรู้เลยอ่ะหกโลอ่ะ
หก หกอาจจะไม่ถึงนะ
เฮ้ย
แต่ห้ามีแน่
ใกล้เคียงเลยอ่ะนั้นมันบางกว่าของตัวนะนะ
ๆเออไม่ไม่หนา
ไม่หนา
ไม่หนามากแต่ยาวได้ยาว
บางกว่าของ ระดาว
แค่เปล่า
หูยาวจริงตัวนี้ยาวจริงแต่ไม่หนา
ไม่หนา
ใจยังคงคิดถึงเพี ยงเธอ ยังรอเธออยู่เสมอ วันเวลาล่วงเลยยังละเมอ เพ้อถึงเธอไม่เคยเปลี่ยน นานเท่าไรไม่ว่านานแค่ไหน ความคิดถึงไม่เคยจาง